สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะวันนี้นะคะวันก็ได้รับพัสดุนะคะ แต่ว่าวันไม่ได้อยู่บ้านนะ อันนี้วันกลับมา พัสดุอันนี้ก็เป็นของ เอ่อพี่นกนะคะ พี่นภวรรณนะคะ พี่นภวรรณทองมีส่งมาให้วันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันจะมาแกะเลยนะคะ อันนี้ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณก่อนคุณพี่นกนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันจะ มาแกะว่าข้างในมีอะไร แต่เห็นพี่นกบอกว่าเป็นมะม่วงนะคะ ก็มาดูว่ามะม่วง อะไรเอ่ย นี่ เปิดมานะคะ เปิดมาก็เจออย่างนี้เลยนะคะ เจอนี่ไง โอ้มะม่วงค่ะ มะม่วงเบานะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วก็ ให้มะม่วงแบบนี้มาด้วย ก็ไม่รู้ว่า มะม่วงอะไรนะคะ นี่ยังแข็งอยู่เลย ยังแข็งยังสดอยู่เลยค่ะ คุณพี่นกนะคะ นี่ นี่นะคะ เอ๊ะ วันแกะสลักได้หรือเปล่าเอ่ย ได้อยู่ได้อยู่ หนึ่งกล่องเลยนะคะ ก็ เป็น มะม่วงนี่นะคะ เป็นมะม่วงนะคะ ที่คุณพี่นกส่งมาให้นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ให้พี่นกสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เอ่อ เงินทองไหลมาเทมานะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันก็จะไปชิมนะคะ จะไปแกะชิม แล้ววันก็จะมีให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อนะคะ ที่ทำมา อันนี้ก็เป็นเสื้อ เป็นเสื้อ นี่นะคะ เป็นเสื้อ WAN Way น่ารักไหมเอ่ย อันนี้ก็ทำมาตัวเดียวนะคะ ถ้าแบบว่าชอบก็จะทำเพิ่มนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ให้มีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ วันก็ขอตัวไปทานมะม่วงก่อนค่ะ Thank you everyone. Bye bye.